สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านด้วยนะครับมาเตรียมเข้าสอบ กันต่อมาเข้าม.1 โอเคนะ มาครับคราวนี้ถึงข้อที่ 73 แล้วนะครับ เขาบอกว่ารูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งจะมีเส้นทแยงมุมกี่เส้น นะครับ นะห้าเหลี่ยมด้านเท่าก็วาดคร่าวๆก็ได้ครับนะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ นะก็คือห้าเหลี่ยมด้านเท่า เส้นทแยงมุมก็คือตรงไหนครับจริงๆนับด้วยมือเอาก็ได้นะจริงข้อนี้ นะแต่เดี๋ยวพี่เก่งก็จะให้สูตรเหมือนกันแหละนะเดี๋ยวถ้าเกิดมี20เหลี่ยมล่ะจะมีเส้นทแยงมุมกี่ด้านอย่างนี้ เหมือนพี่เก่งจะเคยบอกไปแล้วหรือยังนะอ่ะมันไล่ดูกัน อันนี้1อันนี้2เห็นไหมครับ อันนี้3อันนี้4อันนี้5เนี่ยข้อนี้จริงๆ แป๊บเดียวจะ มี5เส้นนะครับ เห็นไหมนี่บังเอิญเฉยๆนะห้าเหลี่ยมมี5เส้นนี่บังเอิญเท่ากันเฉยๆนะไม่ใช่พอเห็น6เหลี่ยมแล้วตอบ6เส้นผิดนะเดี๋ยวน้องจะโดนหลอกไม่รู้ตัว นะครับ นะแล้วนับยังไงนะครับ นะวิธีนับก็มันก็มีสูตรในการนับอยู่นะครับถ้าอยากหา เส้นทแยงมุมนะครับ อันดับแรกก่อนถ้ามีจุด5จุดมันก็จะมีสูตรอยู่ครับ คำถามครับถ้ามีจุด5จุดเนี่ย ถ้าเราลากทุกอันเข้าหากันเนี่ยทุกอันเลยจะมีเส้นทั้งหมดกี่เส้นเนี่ยถ้าเราลากเท่ากันทั้งหมดใช่ไหม ก็ง่ายๆครับ เวลาเอาจุดเข้าหากันเนี่ยจุดมี5จุดนะครับ เวลาเราลากเข้าหากันเนี่ย มันก็ต้องไปจับคู่กันจริงไหม มันเหมือนการจับคู่อะครับจับคู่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 เนาะอันนี้ก็จับคู่ทีนี้เราไม่จับกับตัวเราเองจริงไหมเวลาเราไปจับคู่กันอะ เราจับตัวเราเองกับตัวเองไหมไม่อย่างนั้นเราไม่เรียกว่าจับคู่นะโอเคไหมมันคือจับขี้ต่างหากเอาไม่ใช่ <laughs> นะเวลาเราจับคู่เราก็ต้องไปจับกับคนอื่นเราไม่จับตัวเราเองกับตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรมันก็เลยกลายเป็นว่า ในเมื่อไม่จับกับตัวเราเองเนี่ยจาก5จุด มันก็เลยกลายเป็น1บวก2บวก3บวก4นั่นเองโอเคไหมครับ นะ เพราะฉะนั้น1บวก2บวก3บวก4ก็ยังไม่ลืมสูตรเนาะแต่ตรงนี้เลขไม่เยอะ เราบวกด้วยมือเอาก็ได้ครับอันนี้ได้10โอเคไหมครับถ้าน้องลากเส้นเข้าหากันทั้งหมดเนี่ย ลากเข้าหากันทั้งหมดอย่างเงี้ยจะมีทั้งหมด10เส้นครับ โอเคไหมทีนี้ถ้าเราอยากได้แต่เส้นทแยงมุม เราก็ลบเฉพาะรอบๆนี้ถ้ามี5เหลี่ยมก็ลบ5มี6เหลี่ยมลบ6ได้ครับ โอเคไหมมี10เหลี่ยมก็ลบ10นะเพราะไอ้นี่คือด้านรอบๆมันไม่ใช่เส้นทแยงมุมอยู่แล้วครับ เพราะมันก็คือ10ลบ5ได้5ได้นั่นเองโอเคไหม มาอีกรอบสมมุติว่า 20เหลี่ยมด้านเท่าล่ะถ้าเกิดเลขมันเยอะๆ20เหลี่ยม ด้านเท่า ถามว่าจะมีเส้นทแยงมุมกี่เส้นนะครับ ก็อย่างที่พี่เก่งบอกเมื่อกี้นะเราก็ต้องจับคู่จับคู่จับคู่เนาะแต่เราต้องไม่จับตัวเราเองนะครับจาก20เหลี่ยม ด้านเท่า20จุดเนี่ยมันก็เหลือแค่19เพราะฉะนั้นมันก็คือ1บวก2บวก3บวก4ไปเรื่อยๆจนถึงบวก19ครับโอเคไหม นะ คราวนี้ น้องยังจำสูตรได้ไหมใครมานั่งบวกทีละตัวทีละตัวก็ไม่ไหวแต่ถ้าใครยังดูวิธีจับคู่จับคู่เป็น1บวก19ได้20 2บวก18ก็20จับคู่จับคู่อย่างนี้ก็ดักเร็วขึ้นได้ นะครับแต่ถ้าจำสูตรได้ก็ดีครับ สูตรคือ n คูณ n บวก1หาร2ครับ เวลาเจอเลข1บวก2บวก3ถึงอะไรก็ตามเนี่ย สูตรก็คือนี้ตามนี้เลยครับ n ก็หมายถึงจำนวนตัวครับเนี่ยในที่นี้ n จะมี19ตัวโอเคไหมครับ นะแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เป็น19แล้วก็19บวก1หาร2โอเคไหมครับ ก็จะได้19คูณ20หาร2นะก็ไม่ยากละ ตัดได้10ก็จะเป็น190เส้นนะครับโอเคไหม นะ ถ้าเกิดนี่แหละความหมายก็คือ20เหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยถ้าเกิดมี20เหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย แปลว่าเนี่ย20เหลี่ยมด้านเท่าอึ๊บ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 ด้านเท่านะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ถึง20แล้วกัน นะถ้าน้องลากจุดเข้าหากันให้หมดเลยเนี่ย ตอนนี้จะมี190เส้นครับเข้าใจไหม โอเคไหม นะ จะมีเส้นทั้งหมด190เส้นรวมรอบๆด้วยนะจะได้190เส้นแต่ถ้าเอาแต่เส้นทแยงมุมล่ะ ก็ต้องอะไรครับเราก็ต้องไม่เอารอบๆก็190ลบไป20นั่นเองโอเคไหมครับ นะ ก็จะได้เส้นทแยงมุมเท่ากับ170เส้นโอเคไหมครับ นะนี่คือตัวอย่างกรณี ถ้าเกิดจำนวนเหลี่ยมมันเยอะๆน้องก็ใช้สูตรก็จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าอันนี้จำนวนเหลี่ยมมันแค่5เหลี่ยมน้องนับด้วยมือเอาก็ได้ครับนะครับ โอเคนะอันนี้พี่เก่งก็ให้เป็นสูตร1บวก2บวก3บวก4เพราะฉะนั้นน้องก็จำให้ได้นะครับออกข้อสอบก็บ่อยอยู่เหมือนกัน นะ โอเคนะครับแต่ถ้าน้องมีคำถามอะไรเดี๋ยวมาค่อยคุยกัน โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับ